สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมยังอยู่ที่หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมงานสัมมนากับคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจสู่ส่วนท้องถิ่น กับท่านสส พรเทพนะครับ ท่านสสนายกบิ๊กนายกบังของเรา พรรคเพื่อไทย เมื่อคืนค้างคืนอยู่ที่จังหวัดที่โรงแรมที่หัวหินครับ เช้านี้ก็ออกมาไลฟ์สดเช้าไปหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ผมฟังผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าจะไม่ยอมให้เรื่องทุกเรื่องจบในรุ่นเรา จะไม่ยอมให้จบที่รุ่นเราแหมผมฟังแล้วนะครับ ก็อดคิดถึงคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันสองวันนี้ไม่ได้ว่า ถ้าการเมืองเอาชนะค้าคานกันบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ นี่แหละครับจะลุกเป็นไฟแล้ว นักศึกษาประชาชนเขาอยากให้ทุกทุกเรื่องจบที่รุ่นของเรา เรื่องที่หมักหมมเรื่องที่ซ่อนอยู่ใต้พรมเรื่องชั่วๆทั้งหลาย เรื่องที่ทุกคนอยากจะพูดแต่พูดไม่ได้ แต่นักศึกษาเอามาพูด อยากให้ทุกเรื่องจบที่รุ่นของเราคือรุ่นของนักศึกษานี่แหละครับ ยกตัวอย่างเรื่องวุฒิสภา นักศึกษาเขาต้องการให้จบในทันที ตัดอำนาจสวไม่ให้เลือกนายกรัฐมนตรีไปในทันทีทันใด ต้องจบในรุ่นนี้ครับ พอดีกับผบ.ทบ.ซึ่งจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับเขาก็จะเกษียณแล้ว ก่อนกันก่อนเกษียณก็ยังมาฝากวลี ที่จะย้อนแย้งต่อต้าน บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ ดูประหนึ่งว่าจะปลุกวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไรอะไรทำนองนั้นครับ ในอดีต ปลุกม็อบชนม็อบปลุกสร้างเรื่องไม่ดีให้แก่นักศึกษา ซึ่งเป็นผ้าขาวในการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยของบ้านเมืองเรานะครับ ผมขอประณามการพูดจาของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผมขอถามหน่อย คุณเนี่ยมันเป็นลูกใครวะ พ่อคุณทำการรัฐประหารหรือเปล่า โค่นรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนวัน ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้ง สังคมคอรหายังสงสัยว่าบิดาของคุณเนี่ยร่ำรวยจากการรัฐประหาร มีเงินตั้งสี่พันล้าน คุณเอาอะไรที่จะมามาไม่จบ เรื่องพวกนี้จะไม่ให้จบในรุ่นของคุณใช่ไหม อยากจะร่ำจะรวย อยากจะใช้อำนาจรัฐรัฐราชการ รัฐของทหารบก ปกครองบ้านเมืองอย่างนั้นหรือ ผมไม่เห็นด้วยกับคุณนะครับ ผมเป็นฝ่ายตรงข้ามกับคุณอภิรัชต์คงสมพงษ์อย่างแน่นอน ผมเห็นด้วยกับนักศึกษาประชาชนครับ เอาเอากำลังใจสู้ๆนะครับ ชูสามนิ้วต่อสู้กับอภิรัชต์คงสมพงษ์ แหมมีผบ.ทบ.ที่มีเหรียญตาเต็มหน้าอกอย่างนี้เนี่ยผมรับไม่ไหวแล้วครับ เกษียณอายุก็น่าจะเกษียณดีๆนะแดงเอ๋ย เกษียณอายุอย่างนี้มันมันคันตีนว่ะมันมันอยากจะมีอะไรเรื่องเตะต่อต่อไปนะครับคนที่มีความคิดดักดาน ล้าหลังไดโนเสาร์อย่างอภิรัชต์คงสมพงษ์ผมว่ามีไม่มากหรอกครับ อยากจะพูดเอาใจใครหรือเปล่าหรืออยากจะต่ออายุหรือพูดออกมาเพื่อต้องการที่จะทำการรัฐประหารหรือเปล่าไม่ทราบ ผมขอประนาม คำพูดของคุณครับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงที่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่สร้างไว้ นักศึกษานักเรียนรุ่นใหม่เขาจะให้จบทุกเรื่องในรุ่นของเขาแล้วมันหนักกระบาลมึงเลยครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ